มา กินน้ำทั้งอันนี้ละเอาหนึ่ง ไผ่ก็ว่าไผ่เถอะวะ ในบรรดายูทูบเบอร์ ผมเลยกินหลายกว่าหมู่ <laughs> ไปดูคนอื่นคนอื่นเขากินโดนัทก้อนเดียวผมบางเนี่ย มาทั้งถาดพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพบกับช่องครัวคุณตั๋วนะครับมื้อนี้ครูตั๋วสิมาเบิ้งนี่พี่น้อง ระยิบระยับครับ อันนี้คือ วาฟเฟิลทองคำพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเสียให้เบิ้งเด้ออันนี้ทางหน้ามันเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหน้าครับด้านหน้า นะครับแต่ว่าด้านหลังนี่ครับด้านหลัง ครับด้านหลังเป็นวาฟเฟิลธรรมดาครับ ซึ่งเป็นทองคำที่กินได้พี่น้องเป็นทองคำที่กินได้นะครับนี่นะครับ สามารถกินเข้าไปไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับแต่มันก็จะ อ่าแบบดูสวยงามเลยยิบระยับก็ยังปิดทองลูกนิมิตเนี่ยพี่น้องนะอ่ะมาดูกันครับ เดี๋ยวมันมีสองแบบแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวบอกก่อนนะครับแบบแรกที่เราจะกินนะครับสิมีใส่ข้าวโพดน้ำพี่น้อง นี่ครับข้าวโพด ติดมือมาเลยพี่น้องติดมือมาเลย อืมซิมท่องพี่น้องมึง เอา คำแรกแขกมันครับ มา กินน้ำทั้งอันนี้ละเอาหนึ่ง เดี๋ยวให้นึกก่อน รสชาติเป็นไง ติดมือ <laughs> ขอบคุณครับ งาม
กินอะไร
<coughs> ติดปากไหมพี่น้อง
เหมือนพระเลย
สิบอกว่าไง ทองคำนี่ มันไม่มีรสชาตินะครับทองคำนี่แต่ว่ามันสิมันสิได้ความนุ่มความนุ่มพี่น้องเนี่ยเนี่ยเอาชิมเบิ้ง คืออย่างเฟี้ยง <laughs> เหมือนเคี้ยวฟางนะครับแต่ว่า มันสิถ้าผสมกัน ถ้าผสมกันกับนี่พี่น้อง มันสิหอมเนย น่าจะใกล้ๆเคียงกับที่เขาเอามารีวิวนะครับ สามพันเก้า อืม อืมบ่เป็นอย่างนะพี่น้องเนาะ อันนี้มีใส่ข้าวโพดนะครับอันนี้มีไส้ข้าวโพดนิดนึง นะครับให้ดูด้านหลังนะครับเห็นเบื้องด้านหลัง ปึ๊บ อืม ลองบ่พี่น้องลองบ่ เดี๋ยว มาดูไส้ที่สองอันที่สอง เอาฟังนี่แล้วกัน อันนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีไส้นะครับมีแต่ทองคำธรรมดา หน้าทองคำ นะครับ ปึ๊บ ปั๊บ พี่น้อง ต้องขออนุญาตฉีกด้วยครับ โอ้ เหลืองอลามงามตา <laughs> พี่น้องเอ้ยคุณนะ ฟังครับ ติดไม้ติดมืออืม อืมบังครับ แค่น <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่น้องเอา คนละคำ <laughs> แซ่บ ทองคำอันนี้เป็นทองคำกินได้นะครับอันนี้ทองคำกินได้นะครับ ยี่สิบสี่ เค นะครับเป็นทองคำแท้นะครับพี่น้อง โอ้ ยำถือทองเวลาเคี้ยวโดนทองพี่น้องเนี่ย มันยังเงียบเงียบฟังเสียงอ่ะฟังเสียง นั่นเนี่ยอ๋อใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์ครับ นี่เสียงมาพี่น้องเงี้ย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 อืม อืม เอาลองข้าวโพดข้าวโพดครับ อืม เอาพี่น้องเอา หวังเด้อเป็นพยานช่วยกันนะครับเป็นพยานช่วยกัน <laughs> โอ้ เพราะว่าความอยากลองพี่น้อง อืม ออกมาน้ำเจียวกันพี่ อืม ว่า อืม แป้งน้ำผักกัน เจอมาไหนบ้าง ได้รสชาติ ได้รสชาติของวาฟเฟิลอย่างเดียว ยำถึงข้าวโพดก็กินข้าวโพด แต่ยำ เวลาเคี้ยวโดนทองคำมันจะดังแค่แขกแขกแขกไปน้อง ห้องยัง คือปล่อยลมหลดพี่น้อง อืมไหนขอดูกระปุกหน่อยขอดูกระปุกหน่อย กระปุกอืมอืมนี่นะครับ ทองคำที่เราเอามาประดับด้วยเป็นยี่ห้อภาษาภาษาจีนนะครับอันนี้สั่งมาจาก นี่เน็ต เป็นทองคำ อ่านบอกเคลื่อน มีเลขสองนะครับสอง จี สองจุดสี่อะไรต่างอย่าง อืม อืมเบิ่งครับสดๆเอ้าสิลองกินในเมืองจากกันนะพี่น้องนะ ตื่นกันมามือเจ้าโอ้ย พี่น้อง <laughs> อืม อู้ วันนี้ กินเมนูแพงมาก ขออนุญาตแกน อู้ มือก็เต็มมือเลยท้องพี่น้อง ขอชิมน้ำมันนะครับ มันบริแกนท้องนี่พี่น้อง มัน <laughs> คือความรู้สึกอะความรู้สึกคือมันเป็นของที่เราไม่เคยกินมาก่อนเวลาเรากินเข้าไปเราเราจะคิดก่อนสมองเราจะคิดว่าอืมควรกลืนไหมนะนะ ควรจะเอาลงท้องบ่นะนะ เอา เอาใส่ข้าวโพดคือกระมู ที่มีไส้เนี่ยที่มีไส้เนี่ยกินง่ายพี่น้อง แต่ถ้าบ่มีไส้แบบนี้เนี่ย อัศจรรย์ เคี่ยวคำใดก็นั่นแหละท้องลึกเอียกเลย อืม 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 เน้นๆ เวลากลืนเวลากลืนเข้าไปมันจะมีความรู้สึกแน่ว่านิดนึงอ่ะคือฝืนนิดนึง เขาสิบ่แอบแตกนะครับ เอา เรื่องนี้เสียงมา ไผก็ว่าไผเถอะวะ ในบรรดายูทูบเบอร์ ผมเลยกินหลายกว่าหมู่ <laughs> ไปดูคนอื่นคนอื่นเขากินโดนัทก้อนเดียวผมบางเนี่ย มาทั้งถาดพี่น้อง <laughs> โอ้ อัศจรรย์ อืม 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 ไม่อยากครับ อืม บัฟเฟิลนี่เราทำเอง เขาเขาเห็นเองนะครับเนี่ยบัฟเฟิลนี่แม่ตุ๊กกี้เชฟตุ๊กกี้ทำเองเดี๋ยวจะลงวิธีทำให้ดูนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวลงวิธีทำการทำบัฟเฟิล อืม อืม คืนยากนิดหน่อย หืม <laughs> อาจจะติดแถวติดข้างเนี่ย ใช่ไหมพี่น้อง เอา ติดจมูกติดดังโอ้ โอ้ กินแบบก็รวยมื่อนี้ครับ โอ้เอาพี่น้องเนาะ ก็ฝากนะครับ สำหรับผู้ใดที่ อยากจะลองชิมนะครับอยากจะลองชิมนะครับก็ลองก็ลองไปไปลองเมืองนะครับ ซึ่งอย่าอย่าเอาทองคำเปลวที่เขาติด ติดพระประธานเนี่ยไปทำเองนะมันกินไม่ได้นะครับทองคำเปลวแบบนั้นต้องเป็นทองคำที่มันสามารถตกแต่งแล้วกินได้นะครับ ก็ฝากไว้นะเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้ย <laughs> ดูจากสภาพอันนั้นละพี่น้องเอาจังว่ากันเนาะโอเคครับสำหรับการรีวิววันนี้นะครับบัฟเฟิลทองคำนะครับบัฟเฟิลทองคำวันนี้ครูตั๋วขอกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ครูตั๋วกับช่องครัวคุณตั๋วเนี่ยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นในนั้นโปรดติดตามนะครับขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ เอาเจียวหน้าผากพี่น้อง